วันนี้ท่านไหนที่ไม่ได้ผ่านนะคะในการยื่นคำอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะยังพอมีเวลาเพราะเป็นการยื่นออนไลน์ได้จนถึง 5 ทุ่มด้วยกันนะคะวันที่ 1 พฤษภาคมค่ะทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้มีการรายงานตัวเลขนะคะเป็นความคืบหน้าการใช้สิทธิ์ภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติตามโครงการที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มีนาคม 2566 ณ วันที่ 28 เมษายน เวลา 13 นาฬิกานะคะพบว่ามีมูลค่าการใช้สิทธิ์สะสมจำนวนกว่า 3,943.26 ล้านบาท จากผู้มีสิทธิ์จำนวนกว่า 12.16 ล้านราย ส่วนใหญ่เป็นการใช้สิทธิ์ในวงเงินค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้าในชุมชนนะคะ วงเงินกว่า 3,632 ล้านบาทวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนด 252 ล้านบาท วงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะกว่า 57.98 ล้านบาท ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัตินะคะณวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมามีจำนวนทั้งสิ้น 1,261,446 รายค่ะ ขอให้รีบยื่นอุทธรณ์วันนี้วันสุดท้ายนะคะ 1 พฤษภาคม การยื่นอุทธรณ์เนี่ยมี 1 ขออุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐภาษาไทยนะคะ .mof.go.th ค่ะหรือทางด้านของ welfare.mof.go.th นะคะก็เริ่มยื่นได้เนี่ยจนถึง 5 ทุ่มนะคะของวันนี้นะคะวันสุดท้ายแล้วนะคะ 2 คือขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วย ก็คือธนาคารออมสินกรุงไทยนะคะธกส.สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร หรือศาลาว่าการเมืองพัทยาตามวันและเวลากำหนดของแต่ละหน่วยงานนะคะซึ่งก็ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะโดยเจ้าหน้าที่หน่วยรับลงทะเบียนก็จะเป็นผู้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ ซึ่งผู้ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยก็ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับเจ้าหน้าที่ก่อนดำเนินการยื่นอุทธรณ์เมื่อลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์นะคะการพิจารณาคุณสมบัติทำการยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วขอให้ไปติดต่อเพื่อขอตรวจสอบหรือขอปรับปรุงข้อมูลแก้ไขในกรณีที่ไม่ถูกต้องนะคะซึ่งก็หวังว่าท่านที่ยังไม่ทันนะคะแล้วก็ดูข่าวอยู่ยังมีเวลาจนถึง 5 ทุ่มด้วยกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ